สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ
วันนี้เป็นบทความประจำวันพุธที่ 11 กันยายน 2567 เมื่อคนรนหาที่ตาย ดาวเสาร์โคจรใกล้โลกเนี่ย คนหัวร้อนง่ายนะ แถมอารมณ์อ่อนไหวเปราะบาง เหมือนดอกไม้ชอกช้ำได้ แม้เพียงตีนแมลงสัมผัส วันก่อน นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม โพสต์เตือนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ว่าการนั่งหัวโต๊ะประชุมสั่งราชการที่ชัยนาทวันก่อน โดยตัวเองตอนนี้ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว เป็นแค่สสพลังประชารัฐ โดยมีรัฐมนตรีเกษตร นางนฤมลพินโยสินวัตรและอีก2รัฐมนตรีช่วยนั่งเป็นพระอันดับนั้น ระวังจะผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 185 ว่าด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภา ต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภากระทำการใดๆอันมีลักษณะที่เป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมือง ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในเรื่องดังต่อไปนี้ เท่านั้นแหละ ร้อยเอกธรรมนัสเป็นเบนซินไวไฟ โต้ตอบหมอวรงค์ทันที เรื่องนี้ผมรู้ข้อกฎหมายดี เพราะรัฐมนตรีใหม่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ ต่อเมื่อนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว ซึ่งนางนฤมล นายอัคราและนายอิทธิ น่าจะเป็นผู้ติดตามผมมากกว่า นายแพทย์วรงค์เข้าใจอะไรผิดหรือไม่ ซึ่งทั้ง3คนยังไม่สามารถสั่งการอะไรได้ สงครามน้ำเขากำลังเข้าตีเมืองจะแตกอยู่แล้ว ยายจะต้องไปสนใจเรื่องบ้าๆบอๆคำนินทาอะไร ไม่เช่นนั้นเมืองแตกแน่ เป็นเรื่องใหญ่ที่น้ำจ่อจะท่วมเมืองโบราณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คนบางบานและคนพระนครศรีอยุธยากำลังเดือดร้อนอยู่ เราจำเป็นต้องโดดเข้าไปช่วย เราไม่สนใจเรื่องอื่นและเรื่องนี้ผมไม่จำเป็นต้องชี้แจงอะไร อย่าไปให้ความสนใจกับพวกสวะสังคม ผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว ผมดุกว่าเดิมบอกเลยหนักมาสวนไปพร้อมทารบผมพร้อมใครสวนมาผมสวนกลับ ขอให้นายแพทย์วรงค์ไปศึกษาข้อกฎหมายให้ดีก่อนที่จะพูดอะไร โอ้ ท่านอดีตรัฐมนตรีมาแรงนะเนี่ย รู้กฎหมายดีถึงขั้นบอกว่า นางนฤมลนายอัคราและนายอิทธิน่าจะเป็นผู้ติดตามผมมากกว่า ถ้าผมเป็นหมอวรงค์ล่ะก็เจอท้ารบแบบนี้จะแกล้งทำเป็นสลบหลบตีนแวบไปเลย แต่หมอวรงค์ก็คือหมอวรงค์คนตรงคนจริงเมืองสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ไม่ขี้ขลาดเหมือนผม คุณหมอจึงโพสต์กลับทันควัน นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดี ผมโพสต์เฟซเตือนคุณธรรมนัสด้วยความห่วงใยเพราะวันนี้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งครม.ชุดใหม่แล้ว คุณจึงเป็นแค่สสซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา 185 ห้ามสสมาแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ราชการ แทนที่จะใช้สติรับฟังไม่รู้คุณไปกินอะไรผิดมาทำไมจึงห้าวจัง ที่คุณบอกผมว่าอย่าไปสนใจพวกสวะสังคม ผมบอกคุณเลยว่าพวกสวะสังคมจะแยกแยะแป้งกับยาเสพติดไม่ได้ ส่วนผมนั้นแยกได้แยกได้ดีด้วย ไม่คิดจะใกล้ยาเสพติดด้วยผมจึงไม่ใช่พวกสวะสังคม ส่วนที่คุณพูดว่าคุณไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วคุณดุกว่าเดิมพร้อมท้ารบใครสวนมาผมสวนกลับ ผมอยากจะบอกคุณว่า คุณไม่รู้หรือว่า พ่อมาดามแพรผมยังไม่กลัว ผมยังบอกไปเลยว่ากูไม่กลัวมึง สำหรับคุณผมขอใช้คำของพ่อมาดามแพรว่ากูก็ไม่กลัวมึง อย่างไรก็ตาม เราต่างทำต่างทำหน้าที่ถ้าคุณยังยืนยันที่จะไปตรวจราชการเพราะรัฐมนตรีต้องอาศัยคุณเราค่อยไปเจอกันที่ศาลรัฐธรรมนูญ เจ็บจี๊ดยิ่งกว่าคุณหมอปักเข็มจึกเข้าที่ก้นซะอีก ประเด็นรัฐมนตรีรักษาการนั้นในความเห็นผม เมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งครม.ใหม่แล้ว และเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนแล้ว ถือว่าประเทศมีคณะรัฐมนตรีใหม่เรียบร้อย รัฐมนตรีรักษาการก็ต้องพ้นสภาพไปโดยปริยาย และไม่ต้องห่วงหรอกว่า ช่วงรอรัฐบาลใหม่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ จะไม่มีคนสั่งราชการหรือคนทำงาน ค่อยๆไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 167 ถึง 168 ดูแล้วจะรู้ว่าใครจะทำหน้าที่แทนรัฐมนตรีช่วงนั้น ฉะนั้น เมื่อรัฐมนตรีใหม่ถวายสัตย์ปฏิญาณแล้ว ตามอารยธรรมเนียมปฏิบัติ รัฐมนตรีรักษาการควรเก็บของออกไปหลีกทางให้รัฐมนตรีคนใหม่ได้เข้ามาใช้สถานที่ทำงาน ข้าราชการจะได้ต้อนรับและแนะนำตัวกับรัฐมนตรีใหม่โดยไม่ประดักประเดิด ว่ากระทรวงเดียวรัฐมนตรีเก่าก็ยังสิงอยู่และรัฐมนตรีใหม่ก็มาแล้วเป็นกระทรวงเดียวสองรัฐมนตรี เกิดฟ้าผ่าเปรี้ยงยุ่งตายห่า เรื่องงานรูทีนนั่นนะไม่ต้องห่วงหรอกปลัดกระทรวงเขาทำหน้าที่แทนได้ และใช่ ที่เขาต้องทำช่วงนี้เรื่องสงครามน้ำตีเมืองไม่ต้องห่วง ข้าราชการประจำเขารู้งานรู้หน้าที่รู้ปัญหาดีกว่ารัฐมนตรีบางคนเสียด้วยซ้ำ บางทีและหลายๆที รัฐมนตรีที่ไม่รู้อวดอำนาจทำเป็นรู้ไปสั่งจนงานพังแล้วโทษข้าราชการก็มีประจำ โปรดทราบกันไว้ด้วย ทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีทั้งนักการเมืองทุกคนไม่ใช่เทวดาหรืออสุรกายประเภทโอปติกะที่เกิดปุ๊บโตปั๊บรู้ทุกเรื่องรู้ทุกปัญหาเหนือกว่าปลัดกระทรวงเหนือกว่าอธิบดีเหนือกว่าข้าราชการประจำ สั่งการก็ได้ทันทีทันใดโดยตัวเองรู้เข้าใจมากกว่าเขาในทันทีที่มีตำแหน่ง ซึ่งมันหาเป็นอย่างนั้นไม่ ก็นึกว่าเรื่องจะจบแค่นี้ แต่กลายเป็นซีรีส์หนังเกาหลีจากการเมืองไปสู่คดีความชนิดไม่น่าจะเป็นตอนเช้าวาน 10 กันยายน 67 นายธนดลสุวรรณฤทธิ์ ใช้ตำแหน่งว่าคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไปแจ้งความที่สน.นางเลิ้งให้ดำเนินคดีกับอาจารย์เจตโทนักวนิก ประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย นายบุญยอดสุขถิ่นไทยพิธีกรและนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดี ข้อหาหมิ่นประมาทร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากกรณีวิจารณ์ออกสื่อว่า ร้อยเอกธรรมนัสทำตัวไม่เหมาะสมเสี่ยงแทรกแซงข้าราชการและฝ่ายบริหาร ภายหลังลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมที่จังหวัดชัยนาทและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอัคราพรหมเผ่าและนายอิทธิสิริรัตยากรรัฐมนตรีช่วยเกษตรเมื่อ 8 กันยายน 67 เข้าข่ายผิดมาตรา 185 ที่ห้ามสสและสวแทรกแซงการทำงานของฝ่ายบริหาร ก่อนไปแจ้งความมีการออกเอกสารให้นักข่าวไปทำข่าวและนายธนดลตัวแทนธรรมนัสให้สัมภาษณ์นักข่าวว่า ในเวลานี้ที่เกิดภัยพิบัติทางน้ำควรร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลือประชาชน แต่การที่มาโจมตีกันว่าการทำของร้อยเอกธรรมนัสไม่เหมาะสมและสอบผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญตรงจุดนี้เป็นการทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่เข้าใจกฎหมาย การวิพากษ์วิจารณ์นั้นสามารถทำได้ แต่ถ้าหากติชมด้วยความเป็นธรรมด้วยความซื่อสัตย์สุจริตก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่การที่มากล่าวหาว่าร้อยเอกธรรมนัสปฏิบัติเหมาะสมหรือไม่ตรงนี้ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาท การที่ร้อยเอกธรรมนัสลงพื้นที่เป็นการส่งมอบงานระหว่างที่บริหารกระทรวงเกษตรมา เนื่องจากว่าน้ำกำลังจะท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชน ในขณะนั้นร้อยเอกธรรมนัสยังคงดำรงตำแหน่งก็ได้ไปดูน้ำตั้งแต่แม่น้ำยมจังหวัดสุโขทัยจนกระทั่งน้ำไหลมาที่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งที่ผ่านมาทุกคนทำเพียงแค่โจมตีกันไปมา แต่ไม่มีใครสนใจความเป็นอยู่ของประชาชนที่กำลังจะได้รับความเดือดร้อน ก็พูดก๊อปปี้เดียวกับที่เจ้านายพูด เรื่องมันก็แค่นี้แหละครับพี่น้อง ผมขำ ฟ้องหมอวรงค์คุณบุญยอด จะฟ้องแก้เกี้ยวหรือเข้าเขี้ยวก็ช่างเถอะ แต่ฟ้องรองศาสตราจารย์เจตโทนักวณิกซึ่งในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ คุณธนดลตัวแทนธรรมนัสทราบหรือเปล่าก็ไม่ทราบว่า อาจารย์เจตเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาประจำคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญด้วย แต่คุณไปฟ้องคนร่วมร่างรัฐธรรมนูญที่ให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่าหมิ่นประมาทร้อยเอกธรรมนัส จะไม่ให้ผมขำในวัย 80 แล้วจะให้รอไปขำตอนวัย 90 เห็นจะไม่ทันการแน่ กรณีนี้ผมไม่ได้บอกว่าที่ฟ้องเป็นการหาเรื่องใส่ตัวนะ แต่จะบอกว่าผมอ่านข้อความในโพสต์หมอวรงค์ฟังอาจารย์เจตให้มุมคิดทางกฎหมายแล้ว พูดภาษากฎหมายก็ว่าติชมโดยสุจริต ยิ่งในฐานะร้อยเอกธรรมนัสเป็นบุคคลสาธารณะด้วยแล้ว การติชมนั้นไม่เข้าแง่เข้าง่ามหมิ่นประมาทตรงไหนเลย ที่นายธนนท์บอก การที่มากล่าวหาว่าร้อยเอกธรรมนัสปฏิบัติเหมาะสมหรือไม่ ตรงนี้ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาท เฮ้อ เมื่อเห็นดอกบัวเป็นกงจักร ก็อมิตรพุทธ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ